เมฆไปไหนลูก
ไปตำรวจไง
เอาไปสำรวจ
อืม
ไหนนาข้าวอยู่ไหนชี้ให้ป่าดูหน่อย นานาข้าวเผายังเนี่ย
ยัง
อ๋อแล้วถ้าเผามันจะเป็นยังไงอะครับลูก จะ
แค่ไปสำรวจ
ตกลงนาข้าวถ้าเผาแล้วมันจะเป็นยังไง
ก็กินนม ก็กินนมสั่งเรา
แข็งแรงเลยอะ <laughs>
มันจะไปมัน
อื้อหือ นี่ตกลงที่ที่ไหนเนี่ย
ตำรวจก่อนนะ
สำรวจก่อนนะ
ตำรวจ อืม
นี่ต้นอะไรรู้จักหรือเปล่าเดินเข้าไปเนี่ย
เฮ้ย
ทำอะไร
แมวอ้วนไง
อืมออกมาออกมา มันเตี้ยมันเตี้ยเดินไม่ได้มันเตี้ยมันเตี้ย
ไป โอเค เฮ้ย
นึกว่าลูกจะให้มันนะสิ ให้ไหมให้อีกอันไหม
ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
คือเรื่องเดียว ตำรวจก่อน
หืมหืม ป่าไม่มาอย่ามาเองนะ ร่วงไปนะ อ้าวเมฆนี่ต้นอะไร นี่ เมฆนี่ต้นอะไรนี่
อืม
ไหนบอก
ไม่ไม่บอก
ต้นแคเปล่า
ใช่
ใช่ไหม
โอ้ยยากมั้ง
ไหนบวบหญ้าอยู่ไหนพาไปดูหน่อยสิอยากเห็นบวบหญ้า พาไปหน่อยพาไปหน่อย อ่าตามไปแล้วตามไปแล้ว
ตกใจหมดเลย แบบตุ้มตั้ม
เบิดตุ้มตั้มเลยเหรอ
ไอ้ตุ้มตั้มอ่ะ
ทำไมต้องเดินให้ชนกิ่งไม้อะลูก
ก้มตัวเอง
อ๋อแล้วแต่ตกลงบวบหญ้าอยู่ไหน ไหนบวบหญ้าชี้ให้หน่อย
นู่น
มาดูตรงนี้หน่อยสิ น้ำมืด อ้าวเมฆอันนี้นี่อะไรเนี่ย
ไป
นี่อะไร นี่ท่ออะไร
ไป
ท่ออะไรนะ
ปีน
คืออะไร
กิน
ฮะ
กิน
กินอ๋อ กินอะไร ตอนนี้นาใคร นี่นาใคร
นาไปตามไหม
นาตามิดอ๋อ
อืม เฮ้ยตำรวจแม่งมาไหม
อืม นี่มืดหรือยังลูก หืม นี่จะมืดยัง
ยัง
ยังเหรอ ป๊าป๊าไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วนะ เราไปดูตรงนั้นกันไหม ไป
ไปก่อน
เดินได้ป่ะต้องให้จูงไหม
ไม่ แม่โตแล้วแม่ แม่คนเดียว
อ๋อโตแล้วเดินคนเดียวนี่ท่อท่อท่อพญานาคกันเนี่ย ตกลงน้านกจ๋าเผายัง
ยังอ่ะ
อ๋อแล้วถ้าเผาแล้วจะเป็นยังไง เผาแล้วมันจะเป็นยังไง
มันแข็ง
ฮะ มันจะดำดำ
ดำดำ
ใช่มันเหมือนนาตามิแต่นาตามิฝนตกนั่นข้าวข้าวขึ้นแล้วน่ะ
อยากเรียน
เดินได้ป่ะ
เดินได้สิ โคต่อแล้วเดินได้
แมคโครตักแล้วเหรอ
อืม
ลองดิ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะค่อยๆข้ามนะ เดินได้แน่น่ะ
อืม ไปมาสิ
ป่าจะจมลงไปเปล่า
ถ้าจำหลอกแม่จับไว้
อือ อี อื้อหือ
มาต่อ
นี่คันใหม่ใช่ไหม รถรถโคเพิ่งตักเลยเหรอ
อืม เดินได้
อ๋อแต่มันมันจะมืดแล้วนะ นั่นเสาอะไรอะเมก
ต่อแปลมุม
นั่นน่ะนั่นน่ะ อะไร เสาอะไรตกลง ใครมา ไปเอาไปไปใครมาหาค่อยๆเดินลูกมันมี มันมีบ่อน้ำระวังด้วย
ค่อยมา
ไม่รู้สิไปดู
มอน นั่น ขนม
อืม
ขนม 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 มาตำรวจที่หาขนมมาเลย
ทำไมสำรวจที่เหรอ
หรอไปหาขนมมา
น้องไปดูที่ลูก
เอ้ยไปหาขนม